ความเดิมจากตอนที่แล้วคุณชายโย่งกลับมาที่บ้านก็ได้พบกับดาวเรืองลูกสาวของลุงรอยคนขับรถ และรู้สึกไม่ถูกชะตาอย่างมากจึงสั่งว่าห้ามมาใกล้ๆ ดาวเรืองเองก็ไม่ชอบคุณชายโย่งเช่นกันจึงพยายามจะอยู่ห่างๆจนในที่สุดคุณชายโย่งก็เข้ามาถึงในบ้านได้พบกับโกรนผู้เป็นพี่ชายและหมอจอร์จ
พี่โกรธครับที่นี่ที่ไหน
เอาโยงนี่ก็บ้านของพวกเราไงนี่ก็คือครอบครัวของเราโยงนั่นโยงลูกแม่ใช่ไหม
นั่นคือคุณแม่เหรอ
เอ๊ะพี่โกรธนั่นใครน่ะหน้าไม่คุ้นเลยค่ะ
ส่วนสองคนนี้ก็คือ
โยงอาจจะไม่คุ้นสองคนนั้นก็คือน้องที่เกิดมาทีหลังหลังจากที่โยงไปเรียนที่นิวยอร์กถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือพี่โกรน่ะคือชายใหญ่โยงคือชายกลางผมคือชายน้อยครับฉันคือหญิงเล็กค่ะ
คุณแม่แน่ใจนะครับว่าไม่ได้เก็บผมมาเลี้ยง
โยงพูดอะไรของโยงนะลูกไม่ดีเลยนะพูดแบบเนี้ยโยงเป็นลูกของแม่แท้ๆแล้วก็เป็นพี่น้องกับคนเหล่านี้
ทำไมผมถึงรู้สึกเหมือนกับว่าผมเป็นคนนอก เอ๊ะ หรือว่าผมมาผิดบ้าน
ไม่ผิดหรอกลูกโยงพอลูกเกิดมาอายุได้2 ขวบแม่ก็ส่งลูกไปเรียนที่นิวยอร์กตอนนั้นแกอาจจะยังเด็กเลยจำอะไรไม่ค่อยได้ยังไงก็ค่อยๆคิดรำลึกความหลังไปนะทำไมชายกลางหน้าตาแปลกๆไปอยู่นิวยอร์กมาก็เลยหน้าเปลี่ยนมั้งเฮ้ยน่าสงสารจริงๆกลับมาหน้ายับเชียว
เอ๊ะ ไม่สิ ทุกคนรู้จักชื่อเราแล้วก็รู้ประวัติเรา แปลว่าเราเป็นลูกของบ้านนี้จริงๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเราหน้าคล้ายพ่อก็ได้
โย่งมีอะไรสงสัยถามพี่ได้นะ
ครับ ผมสงสัยเยอะเลยแหละอย่างแรกก่อนเลย คุณพ่อไปไหนครับ
พ่อของโย่งเหรอลูก
ครับ คือผมอยากเห็นหน้าพ่อมากๆเลยตอนนี้
คุณแม่ครับบอกไปเถอะไม่เป็นไรหรอกโย่งจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้นะ
นั่นไงพูดแบบนี้แปลว่าผมไม่ใช่ลูกของบ้านนี้แน่ๆ
คือว่าพ่อของลูกเสียไปเมื่อ10 ปีที่แล้ว
ทุกคนครับได้โปรดอย่าร้องผมไม่ถามแล้ว ถ้างั้นมีรูปพ่อไหมครับ ผมอยากเห็น
มีสิคะรูปคุณพ่อหน้าพ่อกับโย่งเหมือนกันมากเลยลองหันไปดูที่ด้านหลังสิ
อ๋อ หน้าเหมือนกันเหรอค่อยโล่งใจหน่อย ขอดูหน่อยครับ
เป็นไงบ้างลูกแม่เห็นไหมว่าหน้าลูกกับพ่อเหมือนกันอย่างกับแกะโย่งได้พ่อมา 100%
หน้าผมกับพ่อเหมือนกันเหรอครับ
ใช่
โอเคครับ เหมือนก็เหมือน ทุกคนครับหยุดร้องเถอะผมไม่ถามเรื่องพ่อแล้ว
นั่นสิลูกโย่งอุตส่าห์กลับมาจากนอกทั้งทีพวกเราควรจะมีแต่รอยยิ้มนะจะมาเศร้าเสียใจอะไรแบบนี้ลางไม่ดีเลยเห็นด้วยครับคุณแม่อ่ะพวกเรายิ้มรับหน่อย
ขอบคุณครับที่ต้อนรับด้วยรอยยิ้มผมรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว คุณแม่ครับ เมื่อกี้เห็นมีคนชื่อหมอจอร์จบอกว่าเป็นหมอประจำตัวแม่ คุณแม่ป่วยเหรอ คุณแม่เป็นอะไรไม่สบายหรือเปล่า
อ๋อโยงไม่รู้เรื่องนี้สินะแม่ป่วยมาได้ประมาณ5 ปีแล้วหลังจากที่พ่อเสีย
แม่ป่วยเป็นโรคอะไรครับ บอกผมหน่อย
แม่เป็นสิวระยะสุดท้าย
อะไรนะแม่เป็นสิวระยะสุดท้ายทำไมแม่ไม่รีบบอกผมตั้งแต่แรก
แม่ไม่อยากให้โยงเป็นกังวลจนต้องเสียการเรียนอย่าไปว่าแม่เลยโยงที่แม่ทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อโยงนะ
แต่จนเป็นสิวระยะสุดท้ายนี้ผมเพิ่งมารู้นี่มันจะรู้สึกยังไงล่ะเราสามารถรักษาได้ไหมครับ
พี่โยงสิวระยะสุดท้ายเรารักษาไม่ได้หรอกค่ะทำได้มากสุดก็คือบีบไปทีละเม็ดทีละเม็ด
โธ่คุณแม่นะคุณแม่
แม่ไม่เป็นไรหรอกแม่ไม่ได้รู้สึกเศร้าเสียใจอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวและที่สำคัญแม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้แล้ว อะไรนะนี่คุณแม่ถึงขั้นทำพินัยกรรมเอาไว้เลยเหรอใช่เพราะว่าแม่เป็นสิวระยะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าแม่เป็นอะไรไปเนี่ยสมบัติจะได้ถึงมือลูกหลานทุกคนทำไมแม่ถึงไม่เคยบอกพวกเราเรื่องนี้เลยไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกสมบัติแม่แบ่งให้อย่างเหมาะสมทุกคนแบ่งให้อย่างเหมาะสมทุกคนด้วยวิธีไหนครับแม่ใครเป็นที่ปรึกษาให้แม่น่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยพอผมมาถึงก็คุยเรื่องพินัยกรรมกันเลยเหรอผมไม่ได้อยากได้สมบัติอะไรเลยนะขอแค่มีมาม่ากับไข่ต้มกินไปวันๆผมก็พอใจแล้วครับ
โยงนี่แกพูดจริงเหรอทำไมแกมักน้อยจังนี่บ้านเราเป็นระดับอภิมหาเศรษฐีแห่งจักรวาลเลยนะ
แต่เงินทองเป็นของนอกกายไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
มันไม่น่าใช่ประโยคแบบนั้นนะโธ่ที่รักที่อยู่บนสวรรค์โยงเป็นเด็กที่นิสัยดีอย่างที่คุณบอกจริงๆด้วยดูสิเขาไม่สนใจสมบัติเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าเป็นบ้านอื่นคงจะทะเลาะแย่งชิงกันเรื่องสมบัติไปแล้วเอ๊ะแปลกจังมีด้วยเหรอคนที่ไม่ต้องการสมบัตินั่นน่ะสิฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะชายเล็กดูยังไงก็ตั้งใจกลับมารับสมบัติชัดๆเลยมาได้ถูกจังหวะมากด้วย จะว่าไปก็จริงนะชายกลางนี่ร้ายไม่เบาเราต้องระวังไว้ให้ดีๆแล้วล่ะบุคคลคนนี้ไว้ใจไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเป็นพี่น้องกับเราก็เหอะ
ยังไงก็รู้สึกเหมือนเป็นคนนอกอยู่ดี
เอาล่ะประคองแม่ออกไปข้างนอกหน่อยเดี๋ยวแม่จะประกาศพินัยกรรมเลยแล้วกันฮะคุณแม่จะประกาศพินัยกรรมตอนนี้เลยเหรอครับมันจะไม่เร็วไปหน่อยเหรอไม่เป็นไรเกิดฉุกเฉินปุบปับแม่เสียวแตกขึ้นมาจะได้ไม่วุ่นวายอีกอย่างก็เพราะว่าแม่มีเงื่อนไขบางอย่างที่จะทำให้แต่ละคนได้รับสมบัติอยู่อ้าวไม่ใช่ว่าแค่แจกแล้วจบเหรอครับมันง่ายเกินไปจ้ะมันไม่สนุก
แต่ผมไม่อยากได้สมบัติอะไรทั้งสิ้นครับแม่ผมขอเป็นแค่เงินเดือนเดือนละ10,000ได้ไหม
อะไรโยงเงินเดือนเดือนละหมื่นบ้าหรือเปล่า
มันมากไปหรอครับลดลงมาก็ได้
อะไรเนี่ยโยงขนาดคนใช้บ้านเรายังได้เดือนละ100 ล้าน10,000นี่ซื้อปีโป้กินได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
ซื้อกินได้ครับหลายอันด้วย
ไม่ต้องพูดมากแล้วโยงลูกแม่พินัยกรรมทำแล้วก็คือทำแล้วยังไงลูกก็ต้องได้รับสมบัติถ้าเกิดว่าลูกได้รับสมบัติไปแล้วลูกจะเอาไปโยนทิ้งหรือว่าปุยปุยยำยังไงก็แล้วแต่ลูกเลยแต่อย่าลืมว่ามันเป็นสมบัติที่พ่อกับแม่ตั้งใจจะมอบให้ลูกๆ
สรุปว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้สินะเอาก็เอาครับแม่ผมยอมรับแล้ว
ดูสิหญิงเล็กทำเป็นเหมือนคนดีเหมือนกับว่าไม่อยากจะได้สมบัตินั่นน่ะสิดีใจจนหน้ายับเลยอยากจะรู้เหลือเกินว่าแม่จะแบ่งทรัพย์สมบัติให้กับพี่ชายคนกลางเนี่ยเท่าไหร่
เอ๊ะนั่นมันดาวเรืองลูกสาวของลุงรอยนี่ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้เราก็สั่งแล้วว่าห้ามมาใกล้เรา
คุณแม่ครับทำไมดาวเรืองมาอยู่ที่นี่ได้นี่เป็นช่วงเวลาประกาศพินัยกรรมไม่ใช่เหรอ
อุ๊ยขอโทษจริงๆค่ะดาวเรืองก็โดนเรียกมาที่นี่เช่นกันถ้างั้นดาวเรืองขอตัวก่อนนะคะ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นดาวเรืองอยู่ที่นี่แหละ
ทำไมล่ะคะคุณผู้หญิง
เอานะฉันบอกให้อยู่ที่นี่ก็ต้องอยู่ที่นี่
ค่ะคุณผู้หญิงเข้าใจแล้ว
อ๋อแปลว่าทุกคนที่นี่ก็ไม่มีใครชอบดาวเรืองเหมือนกันสินะพี่โกรธนี่ออกตัวถามคนแรกเลย
ดาวเรือง
ค่ะคุณชายใหญ่
วันนี้ก็น่ารักเหมือนเคยเลยนะ ชิหมั่นไส้ใหญ่บ้านนอกไม่รู้ว่ามีดีอะไรนักหนาพี่โกรนถึงได้แอบชอบแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าแอบหรอกแบบนี้คือชอบเห็นเห็นเลย <coughs> เอาล่ะทุกท่านโปรดตั้งใจฟังกระผมหมอจอร์จผู้ซึ่งเป็นหมอประจำตัวคุณผู้หญิงและยังเป็นทนายความประจำตระกูลอีกด้วย
โอ้โหควบหลายตำแหน่งจัง
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอ่านพินัยกรรมที่คุณหญิงเขียนไว้ให้ก่อนตายนะครับยังไม่ตายขอโทษครับคุณผู้หญิง
ดาวเรืองต้องอยู่ฟังด้วยจริงๆหรอคะ
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเธอนะดาวเรือง
เกี่ยวกับดาวเรืองประกาศพินัยกรรมเนี่ยนะคะดาวเรืองไม่ได้สืบสายเลือดของคนในตระกูลซะด้วยซ้ำ
อยู่ก่อนดาวเรืองในพินัยกรรมมันมีเรื่องที่เกี่ยวกับเธอด้วยที่คุณหญิงเขียนเอาไว้ก่อนตายฉันยังไม่ตายขอโทษครับคุณผู้หญิงเอาล่ะผมจะเริ่มอ่านณบัดนี้อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างน้อยๆฉันขอคฤหาสน์หลังนี้ก็แล้วกันขอที่ดินทั้งหมดที่มีก็พอใจละ
เหม็นเขียวอ่ะทำไมต้องเอาดาวเรืองมายืนตรงนี้ด้วย
โย่งพูดจาอะไรให้เกียรติคนที่ฉันรักหน่อย
โอ้โหถึงขั้นรักกันแล้วล่ะครับงั้นผมขอโทษแต่นั่นเป็นแค่คนใช้นะ
ความรักไม่มีชนชั้นจำใส่หัวไว้นะโย่ง
ครับผมจะจำใส่หัวเอาไว้
เอาละนะสมบัติทั้งหมดของตระกูลนี้มีทั้งคฤหาสน์เงินสดทองคำเครื่องประดับวัตถุโบราณภาพวาดหายากที่ดินกิจการต่างๆทั่วโลกอีก 60,000 บริษัทและยังครอบครองดวงดาวอีก600ดวง
โอ้โหลุกลามไปถึงดาวดวงอื่นเลยเหรอไม่ธรรมดาจริงๆตระกูลนี้
และสมบัติทั้งหมดที่กล่าวมานี้จะมอบให้แก่ใครก็ตามที่แต่งงานกับดาวเรือง
เฮ้ยนี่มันอะไรมันหมายความว่ายังไงครับคุณแม่
นั่นน่ะสิคุณแม่คะมันหมายความว่ายังไงแล้วหนูเป็นผู้หญิงอะหนูจะแต่งงานยังไงกับดาวเรืองส่วนผมยังไม่อยากมีแฟนอะผมยังเด็กอะไรวะอยู่ดีๆคู่แข่งมาเพียบคุณแม่แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยนะมันไม่สมเหตุสมผล
คุณหญิงนี่มันหมายความว่ายังไงกันคะดาวเรืองไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยทำไมต้องให้ดาวเรืองมาเกี่ยวด้วย
อ๋อดาวเรืองอยากรู้ใช่ไหมว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ยังไง
ใช่ค่ะดาวเรืองอยากรู้
ทนายจอร์จอธิบายให้ทุกคนฟังครับคุณผู้หญิงทุกคนตั้งใจฟังนะ
พวกเราพร้อมจะตั้งใจฟังอย่างมากสงสัยเหลือเกินว่าดาวเรืองมาเกี่ยวอะไรด้วยแต่ที่จริงแล้วก็ไม่ใช่ปัญหาของเรานะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากได้สมบัติแล้วก็ไม่ได้อยากแต่งงานกับดาวเรืองอยู่แล้วงานนี้ก็ปล่อยให้คนอื่นแย่งชิงกันไปส่วนเราลอยตัวสบายๆ
เมื่อนานมาแล้วประมาณ15ปีก่อนในตอนนั้นผู้ที่เป็นบิดาของพวกคุณทุกคนน่ะได้ติดการพนันอย่างหนักจนถึงขั้นที่ว่าครั้งหนึ่งได้นำทรัพย์สินทุกอย่างที่มีในตระกูลไปพนันรวมถึงชีวิตของพวกคุณทุกคนด้วยเฮ้ย
เฮ้ย
มันเป็นการพนันแบบไหนวะทำไมจะต้องเอาชีวิตพวกเราไปด้วย
แล้วยังไงต่อครับทนายจอร์จ
และในช่วงเวลานั้นเองดาวเรืองก็เข้ามาที่บ้านหลังนี้พอดีเธอได้แวะเข้ามาเยี่ยมพ่อของเธอซึ่งก็คือลุงรอยเมื่อมีลูกสาวมาเยี่ยมทำให้ลุงรอยเนี่ยเกิดดีใจอย่างมากจนลืมอะไรลืมขับรถพาพ่อของพวกคุณไปเล่นการพนันซึ่งทำให้การพนันในวันนั้นเป็นโมฆะเพราะว่าพ่อของคุณไปไม่ทันแต่ก็โชคดีที่การพนันวันนั้นถ้าพนันไปต้องแพ้แน่ๆ
โอ้โหนั่นมันการพนันอะไร
เป็นการพนันปั่นโก้ก้อยครับโดยที่ตอนนั้นน่ะพ่อของพวกคุณได้เตรียมเอกสารหลักฐานทั้งหมดแล้วเพื่อที่จะไปเตรียมพนัน
โอ้โหนี่พวกเรารอดชีวิตจากการปั่นกัวก้อยเพราะว่าดาวเรืองผู้หญิงคนนี้สินะ
สมแล้วที่จะมาเป็นเจ้าสาวในอนาคตดังนั้นเพื่อเป็นการตอบแทนก็เลยเอาดาวเรืองเนี่ยเข้ามาอยู่ในพินัยกรรมด้วย
ไม่นะไม่ดาวเรืองไม่อยากเลย
เอ๊ะเดี๋ยวนะคะก็แค่มอบเงินขอบคุณไปก็พอแล้วไม่ใช่เหรอทำไมจะต้องให้มายุ่งวุ่นวายกับสมบัติของตระกูลด้วย
เออใช่หญิงเล็กพูดน่าคิด
ถ้าไม่มีดาวเรืองวันนั้นพวกเราทุกคนก็ตายไปแล้วเธอคิดว่าแค่มอบเงินให้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะเป็นการตอบแทนที่ดีเหรอจริงครับคุณหญิงพูดถูกทำไมไม่มอบตระกูลให้เธอไปเลยล่ะหุบปากทนายจอร์จนี่เป็นการตัดสินใจของฉันและสามีฉัน
คุณหญิงดาวเรืองขอสละสิทธิ์ได้ไหม
ไม่ได้นะดาวเรืองถ้าเกิดเธอสละสิทธิ์เนี่ยก็เหมือนกับว่าเธอทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ได้รับสมบัติของตระกูลและคุณหญิงที่ตายไปจะรู้สึกยังไงฉันยังไม่ตายขอโทษครับคุณผู้หญิงนี่แปลว่าพวกเราจะต้องมาแย่งชิงการแต่งงานกับดาวเรืองเพื่อที่จะรับสมบัติงั้นหรือ
ตามสบายเลยครับพี่น้องผมไม่แข่งด้วย
อ๋อยังอ่านพินัยกรรมไม่จบอะไรอีกล่ะทนายจอร์จถ้าเกิดว่าใครพ่ายแพ้ไม่สามารถแต่งงานกับดาวเรืองได้เนี่ยก็จะต้องโดนตัดแขนข้างหนึ่ง เฮ้ยค่อยโล่งอกหน่อยเพราะว่าตระกูลพวกเราเป็นอมตะเดี๋ยวแขนก็งอกออกมาใหม่ได้
แต่แขนเรายังไม่แน่ใจเลยว่าเราเป็นคนในตระกูลนี้จริงหรือเปล่าถ้าแขนเราไม่งอกเหมือนคนอื่นล่ะนี่หรือว่าเราจะต้องชิงดาวเรืองกับเขาด้วย